เล่นไหล่หลังยังไงให้โดน ลองดูคลิปนี้ครับ สวัสดีครับทุกคน เทอร์โบจาก Fit or Fat นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการเล่นไหล่หลังนะครับ ด้วยท่าง่ายๆท่านี้เลยครับ ก็คือท่า face pull ท่านี้นะครับ วิธีการเล่นนะครับ ดูจากด้านหน้านะครับ ผมจะเชิดอกตัวตรง จับเชือกในลักษณะคว่ำแขนนะครับ ปล่อยเหยียดออกไป แล้วดึงเข้ามา เหยียดออกไป แล้วดึงเข้ามานะครับ สังเกตนะครับ ผมจะไม่โยกนะครับ แล้วก็จะไม่กระชากนะครับ เพราะว่ากล้ามเนื้อไหล่หลังเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กนะครับ ถ้าเกิดว่าเรากระชากหรือว่าเราโยกเนี่ย มันจะใช้กล้ามเนื้อมัดอื่นมาเป็นตัวช่วยแทนนะครับ แล้วก็จะไม่ฟิว เห็นไหมครับ ผมจะค่อยๆปล่อยออกไปนะครับ จังหวะปล่อยออกไปเนี่ยก็ให้มีแรงต้านตลอดเวลานะครับ เล่นให้ไหล่ไหม้ไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ ลากเข้ามา ลากเข้ามา ปล่อยออกไปนะครับ ลากเข้ามานะครับ แล้วก็ค่อยๆปล่อยออกไปนะครับ อันนี้คือจากด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูจากด้านหลังนะครับ ว่าถ้ามองจากด้านหลังเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค มาดูกันเลยนะครับ จากด้านหลังนะครับ เวลาจับเชือกก็จับเหมือนเดิมนะครับ แล้วสังเกตนะครับ ผมจะเชิดอกตัวตรงนะครับ โน้มตัวมาด้านหลังเล็กน้อย แล้วก็ลากเข้ามา เห็นไหมครับ จับเชือกในลักษณะคว่ำมือนะครับ ลากเข้ามา ค่อยๆปล่อยออก ลากแล้วปล่อยออกช้าๆนะครับ ลากแล้วปล่อยออก จะไม่กระชากนะครับ แล้วก็จะไม่โยกเด็ดขาดนะครับ เพราะว่ากล้ามเนื้อมัดเล็กเนี่ย ยิ่งเรากระชากยิ่งเราโยกเนี่ย มันจะใช้กล้ามเนื้อมัดอื่นมาเป็นตัวช่วยนะครับ แล้วเราก็จะไม่โดนนะครับ คนส่วนใหญ่ก็เลยติดปัญหาว่า เฮ้ยทำไมเล่นไหล่หลังแล้วไม่โดนนะครับ มันเป็นเพราะสาเหตุนี้แหละครับ แล้วก็น้ำหนักที่ใช้นะครับ เราควรเลือกน้ำหนักที่เหมาะกับตัวเรานะครับ ที่เราสามารถคุมท่าอยู่นะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่โยก ไม่กระชากนะครับ เพื่อจะได้โดนไหล่หลังได้เต็มที่นะครับ เวลาเล่นนะครับ ก็เล่นประมาณ สิบถึงสิบห้า ครั้งต่อเซตนะครับ ก็เล่นประมาณ สามถึงสี่ เซตนะครับ แบบนี้นะครับ เอาไปลองกันทำตามกันดูนะครับ ง่ายๆ
It's all in the way she move and she do what she do, she do, she do, she do.